regen แปดสิบห้าอันนี้ละกันนี่นี่นี่ เออเลือดไม่แทบไม่ถูก regen เลยอะคนดูผมยืนตั้งนาน แอส ไถครับ เอา ว่ะ
Your turret has been destroyed.
เฮ้ยล่างแม่งตุ๋ยเนียนแล้วนะเฮ้ย แย่อือ อือ ไอ้ทาสเกตสู้ไม่ได้เหรอเฮ้ยได้อยู่ทีมเราเยอะสวย สวย
An enemy has been slain.
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยลืมดูเลยแม่ง มึงมาจากไหนเนี่ย ขายก่อนดิอันเนี้ย คนดูผมจะเก็บมาออกออกเกราะ นี้ก่อน
An enemy has been slain.
ไหนว่าเมื่อกี้นี้ mark ไว้เออนี่ เอาเลือดเพิ่มก่อนดิ เกราะ regen นะผมจะเอาเกราะ regen เลือดมาหน่อย อุ้ย มึงนี่อยากติดคุกว่ะ วัตเตอร์ฮิกเอาว่ะเอาว่ะเว้ยรู้ไอ้ฟีเซอร์เราใส่อยู่เลยนี่ เอาเด้เอาเด้ป้อมช่วยอยู่ยิงเลยพี่ป้อมช่วยอยู่สวย
An enemy has been slain.
เออนั่นแหละหืม เฮ้ยทีมเราโหดจัดทีมเราโหดจัดโคตรตึง
Double kill.
เราก็โหดคนดูแต่เมื่อกี้นี้เราประมาทไปหน่อยเราไม่เราไม่ได้มองนะครับเฮ้ยโอ้โห มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว แอสเลย เข้ามางัดเข้ามางัดซะหน่อยสตันบูม ตีตี ตี ตี ฟาร์มหาของก่อนโอ้ยด้านบนแม่งบวกกันอยู่ มาว่ะมาว่ะเฮ้ย อืม แปลงร่างก่อนได้ไหมแปลงร่างก่อนได้ไหมเอาดิเอาดิเอาดิ
An enemy has been slain.
เอาดิ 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 ครบสักทีนึงงัดเลยสวยโคตรหล่อโคตรตรึง
An enemy has been slain.
โคตรกระโหดเหมือนกันนะคะฟู
An enemy has been slain.
เฮ้ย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 ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย บนแม่งบวกกันอีกแล้ว ออกเก็บเวลก่อนได้ไหมวะ เพื่อน เวลไม่มีเลยนะเนี่ย แต่มัวแต่บวกกันก็มันก็กระไรอยู่
An ally has been slain.
นี่บนโดนโดนคิวอะ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาก็ลุยเลยดิเอาก็เข่าเลย <coughs> รอ cooldown ก่อน งัดก่อนเลยเอาเอาไอ้นี่ก่อนฟิเซอร์นี่ฟิเซอร์มันมีกระแลมฟิเซอร์มันมีกระแลมเกินฟิเซอร์มึงมีกระแลมใช่ไหม
Killing spree.
ฟิเซอร์มีกระแลม ตุยเด็กครับฟิเซอร์ฮะ easy เฮ้ยเพื่อน โอ้เยอะนั่นน่ะ
Shut down.
<laughs> กูจะช่วยมึงยังไงได้
An ally has been slain.
เว้ย มาว่ะมาว่ะนี่เกราะเรามาแล้ว regen เลือดอยู่นะครับ regenerate เลือดเราไม่ค่อยรีเลยว่ะคนดูของมันยังไงเนี่ย ออกของรีเลือดมาเลือดไม่ไม่ค่อยวิ่งเลย ดูดิเลือดนิ่งกึ๊บ ขึ้นแต่เกาะ ไถตบครับสวย stun เนยนี่ดิ stun หมูเอาดิ เอาดิเฮ้ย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  เฮ้ย
You have been slain.
ไอ้เหี้ยซาสเกะมึงทิ้งกูนะ แม่งซาสเกะแม่งทิ้งพี่กลางทางว่ะคนดู อะไรวะ
An ally has been slain.
มึงกวนตรีนนะเนี่ยซาสเกะเนี่ยฮะ ซาสเกะแม่งทิ้งกลางทางไอ้ซาสเกะทิ้งกันกลางทางเลย ต้องออกออกของที่มันโหดกว่านี้สักหน่อยนะดูดิ นี่ physical ร้อย damage ดูดิเว้ยอันนี้สองร้อยห้าสิบเลยเหรอ เอาว่าเอานี่เลยดิ reverse เลยดิ sell ก่อน
An ally has been slain.
ขายก่อน เลย ป้องกันโจมตีกายภาพสองร้อย แต่ไม่รู้ว่ามีเวทกี่ตัว เอาว่าโอ้ยเพื่อนเราโหดอยู่ แต่มินาโตะมันพิ้วนะมันเป็น assassin เปล่าวะ เพื่อนกูได้ kill บ้างไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้สักตัวเลย
An ally has been slain.
อ่าอย่าเข้าไปดิพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนัวเนียเลย
An ally has been slain.
เออ stun ซะหน่อยสวย ตบหมด เอาดิปอมช่วยหน่อยเฮ้ย ปอมช่วยหน่อยเฮ้ย แม่งโดนใบที่กู นี่ดิ นี่ดิโอ้โหโอ้โหตีนทั้งนั้นเลยเฮียตายไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ ยิงหลุยหลุยหลบก่อน regen เลือดก่อนฮะ ค่อย move เข้าไป ปั๊บ
Killing spree.
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Shut down.
สวย เฮ้ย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 ลูฟี่ลูฟี่ มาดิมาดิก็มาดิ นี่เลยดิครับเอาดิ อย่านะอย่านะ อ๋อฮะอ๋อฮะกิ้งลุยลุยครับประชนอ๋อฮะอ๋อฮะนี่ดิอ๋อฮะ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 เอ้ย
An enemy has been slain.
มาดิครับน้อง แปลงร่างก่อนวุดมาตบเพี้ยสตันตูม
An enemy has been slain.
นี่เลยเป็น ไงล่ะประกายแสงสีทองมึงเจอกู <laughs> หมอแห่ง ลูฟี่
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Killing spree.
สวยสวยสวยโอ้โหนึกว่าจะได้ออกลงปัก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 งัดซะหน่อยแอสเลยแต่ตัวเรา damage ไม่ค่อยมีเลยนะคนดูนะแต่เข้าไปบู๊เขามันก็ยากเคลียร์ creep ก็ยากอีกอืมลูฟี่เราแม่งตึงจัดเลยนะไล่กระทืบผู้หญิงเย้ ในสนามรบไม่มีผู้หญิงหรอกผู้ชายหรอกเว้ยน้องมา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  <coughs> ดันนี่เป็นไงล่ะ control แบมโคตรล่อโคตรตรึงไปลุยลุยลุยอืมหลบก่อนหลบก่อน
Rampage.
Rampage อู้ลูฟี่เราไม่โหดจัดเลยนะสมกับเป็นกัปตัน
An enemy has been slain.
อ้าวเรียบร้อยนึกว่าจะได้ช่วยเย้โหสีทองมาแล้วเกาะทอง
Shut down.
นี่โกลเด้นเรามาแล้วเกาะทองโนตรึง
An ally has been slain.
S S ประคำแรกเลือดนี้ไว้ทำไมวะผมยังไม่รู้เลยนะดันป้อมก่อนเลยตอนนี้เฮ้ยกลางล่างมันบวกกันอยู่
Your team has destroyed the turret.
อะไรเรา อะไรเราอะไรเราเอาดิเอาดิแลกกันเลยมาดิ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 ตบมาดิ
An enemy has been slain.
นี่ ดิ โอ้โหแม่ง damage มันมีมันมี damage เราไม่มี damage ตัวเราช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนสวยนี่เป็นไงลูกกิ้งลุยลุย skill หน่อยเปมแอสเลยวิ่งหลบเลยครับฟับกิ้งลุยลุยครับอยู่เลือดหน่อยนี้อะไรอะไรอะไรนี่ดิครับนี่ดิตันเลยนี่ครับอย่านะน้องนี่พี่มาเยอะพี่มาเยอะ
An enemy has been slain.
บอกแล้วอย่ามาอย่าอย่ามาเล่นลิ้นกับพี่ขอเลือดหน่อยเนี่ยสวยบุญเลือดแดงครับแปลงร่างเลยเลยกูตอนนี้นี่เลยครับมีกระแลมหน่อยไหมล่ะตบ
An ally has been slain.
ตบตบแบบ มีกระแลมเว้ย เพื่อนเล็ก damage อยู่ตบครับสวยนี่เลยครับไถ
An enemy has been slain.
เกือบได้คู่อ่ะนี่เลยตันหน่อย
Killing spree.
สวย โคตรหล่อโคตรตรึงแหมมันเหมาะสำหรับการเป็นตัวแทงจริงๆเลยนะช็อปเปอร์ผมบอกเลยมันมันอาจจะแบบ damage ไม่มีเท่าจอมันบูก็เถอะนะคนดูนะแต่ที่มันเป็น support แต่มันไม่เชิงเป็นแท้งจ๋านะครับแต่ก็ถึกอะเอาง่ายๆมาเพื่อกระทืบทุกๆคนนี่เลย
Executed.
สวย
An enemy has been slain.
เอาดิ เอาดิเว้ยเว้ยนี่ เกรงใจนะเกรงใจป้อม
Your team has destroyed the turret.
นะ ปั๊บ บึ้มโอ้แม่งเอ้ยกระทืบผิดที่ เอาดิ มีกันแลมมีกันแลมอืมมึงจะมาแซมแลมอะไรตรงนี้แซม
An ally has been slain.
แลมเหรอ แซมแลมเหรอแ ซมแลมเหรอหืม
Your team has destroyed the turret.
ตบกับตันแป๊บ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอาว่ะเอาว่ะโอ้ยมาแล้วว่ะมามาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาใจเย็นพวก นี่ดิ นี่ดิอุ้ย ยื้อยื้อยื้อไว้ สวยสวยมินาโตะ
An enemy has been slain.
ตาย skill อยู่ skill อยู่โอ้กูตายแน่เลย เฮียโอ้โห
You have been slain.
อุ้ยล่างล่างล่าง ล่างแตกล่างแตกเพื่อน ไปหน่อยฟิเซอร์เร็วเร็ว โอ้เฮีย
Your turret has been destroyed.
<laughs> พังแล้ว ไปบนมันก็พังไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปแลกล่างแล้วกัน ตัวเรามันมี damage ไงเราจะเดินอ้อยติ่งไม่ได้นะอุ้ยยังโหดฟีเซอร์อุ้ยโคตรโหดฟีเซอร์อ้าวจะตายฟีเซอร์กู ตอนแรกยังชมแม่งอยู่เลย กิ้วหน่อยเพื่อน เอ้ยโอ้ช้าไปหน่อยนะ เย้ เอาว่ะเอามาเอามาเอามาพูดจะ bad bitch อุจิฮะนี่ถ้าผมเล่นอุจิฮะซาสึเกะนี่ป่านนี้นี่ไล่ทืบเขาแบบ หมดบ้านแล้วนะคนดู เฮ้ย
An enemy has been slain.
เอาว่ะโอ้โห โหดจริงโหดจริงอุจิฮะซาสึเกะ ไปด้านล่างก่อนแล้วกันนะคนดูนะ เฮ้ยอุจิฮะกับมินาโตะเจอกันมานี่เอาดิเอาดิประกายแสงสีทองกับหนึ่งเดียวของอุจิฮะ
An enemy has been slain.
โอ้โห แม่งยังโหด ขอโทษละกันที่เคยดูถูกนายไว้
Shut down.
ซาสึเกะ ก็หล่อก็ตรึง
Killing spree.
แฮเซยแฮเซย โอ้เพื่อนเรานัวกันจัดเลยอะตรงนั้นน่ะ ตะกุไล ฝักฝัก แอเซยแอเซยก็มาดิครับ
An ally has been slain.
ก็มาดิครับฮาฟูนี่ดิก็มาดิครับฮาฟู ตึงจัดจัดตึงจัดจัดตึงจัดจัด แอเซย มาดิครับมาดิครับนี่เป็นไงล่ะโคตรหล่อโคตรตรึง อืม skill สักหน่อยกระแทกพื้น มันดันบนนั่นน่ะเพื่อนไม่กลับไปกันเลยเหรอ my friend is my fashion คนน้อยเกมกางเกง นี่เราไป tank tank creep เหรอวะ tank bot เหรอวะไอ้ tank creep ได้ไงวะเนี่ยตัวเรา creep แม่งตีโคตรโหดอะคนดูผมบอกเลย
Your turret has been destroyed.
นี่ผมมานี่แล้วนี่ อืมกิ้งหลุยๆหน่อยดิ
Shut down!
เฮ้ย พี่ แปลงร่างก่อนดิ แต่ต้องรีบเคลียร์คลิปแล้วนะคนดู โอ้เราไม่ควรมากับเพื่อนจริงๆอ่ะ
An ally has been slain.
เราควรเราเราเราไม่ควรมาเดี่ยวจริงๆเราควรแบบ ไปไปช่วยทีมมากกว่านะดูทรงแล้วคนดูนะ อุ้ยอย่าสามตัวเลย ไปก็ตายดิอย่างนี้ นี่ <laughs> วิ่งไวอยู่ เฮ้ยมินาโตะมินาโตะ เอาดิเอาดิ วู้ฮู้มาแล้วว่าสวย skill เลยครับเพื่อนอัดให้อยู่ขอแค่ใช้ skill ไปสี่ตัวไม่หวั่นไม่หวั่นกูเริ่มหวั่นแล้วตอนนี้เลือดหาย คนดูเอ้ยเอ้ย
An ally has been slain.
เอาดิงัด
An enemy has been slain.
สวย เฮ้ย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  เอ้ยเอ้ยกิ้งหลุยหลุยกิ้งหลุยหลุย
An enemy has been slain.
สวยตายตายตาย ช่วยเพื่อนก่อนช่วยก่อน แต่สเกมมึงไม่เห็นจริงๆหรอวะ นี่เลยแปลงร่างก่อนดิ ตบ ตันให้เพื่อนหน่อยเออ
An ally has been slain.
เฮ้ยกูถามจริง มาเร็วๆลูฟี่เออ เออ สวยเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been slain.
อื มอย่านะอย่านะ มันต้องเข้าบวกกับเพื่อนอย่างนี้สิวะ ถึงจะคือ นี่เลยครับงัดให้เพื่อนเอาดิเอาดิ มึงจะ <laughs> อันตีไม่โดนไอ้เหี้ยกัปตัน ลูฟี่มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย แม่งเอ้ยกูท้อเลยวะ มันจะกระเหยียบใครด้วย skill เมื่อกี้นี่ วู้ เหงาเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โหคลิปอย่างเยอะเลย แอสแอสขนปุยนุ่น พลังขนปุยนุ่น เนี่ยตีอย่างเบาอย่างเบาเลยคนดู มันต้องไป support เพื่อนอู้สวยสวยทำดีลูฟี่
Killing spree.
เพื่อนเราแม่งขยันบวกชิบหายป้อมไม่ดันเลยอ่ะ โอ้ย
An ally has been slain.
เนี่ยแล้วมึงก็ไปตายทีละตัวเนี่ยพี่ รับให้เพื่อนก่อน เย้ เปิดเกาะเปิดโดรม อ่าอ่าอ่าดู skill ผมนี่คือ
Killing spree.
โอ้ยตายอีกแล้วมึงไปตายกันมาเพื่อนเกมจะยืดนะนี่ เกมแม่งยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว <laughs> เนี่ยนะคนดูไม่ได้เล่นตัว
Down.
damage จะเป็นอย่างนี้แหละ จบอย่างยาก เราต้องดันสองทางนี่ดันสองทางนี่ได้เลยนะเฮ้ยเพื่อนเราดู
Killing spree.
เฮ้ย กูชอบจริงๆเลยอ่ะเอาดินี่งัดไปก่อนหนึ่งที ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิอุ้ยล่างแม่งจะแตกว่ะเฮ้ย ล่างจะแตกพี่ เปลี่ยนร่าง transform ก่อน แวบ อะไรเล่า อะไรเล่าตีกูไม่ตายหรอกอืม อืมตบทีนึงไต่ฮิวเกาะฮิว มาดิมาดิ เฮ้ยซาสึเกะมึงวิ่งอะไรไปวะ นายกู
An enemy has been slain.
บวกอยู่ตรงเนี้ยเพื่อน นี่ดิ เออทำไมเขาเข้ามาถึงป้อมแล้วเนี่ยอ้าวมึงไม่เห็นหรือไงวะโอ้ไปเที่ยว จะร้องมาเฮ้ย สวย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย